รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุไหงปดี จังหวัดนราธิวาส มีผลการดำเนินงานดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดกิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น เพื่อให้เด็กและเยาวชน และประชาชนทั่วไปมีนิสัยรักการอ่าน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปดี วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดสำหรับเด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไปที่เข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชน เพื่อค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมทำสมุดเล่มเล็ก ให้กับผู้ใช้บริการที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมทำสมุดเล่มเล็ก ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสุไหงปดี การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกรตำบลริโก นิเทศการทำประดิษฐ์กระเป๋าจากผ้าปาเต๊ะจำนวน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สถานที่สอน หมู่ สี่ บ้านบลูกา ตำบลริโก อำเภอสุไหงปดี การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูสกรอำเภอสุไหงปดี ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมรับสมัครนักศึกษาใหม่ในทุกพื้นที่ของตำบล และสกรตำบลทุกแห่งในอำเภอสุไหงปดี และรับลงทะเบียนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรตำบลทุกแห่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูสกรอำเภอสุไหงปดี ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ก่อนเปิดภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรตำบลทั้ง หก แห่ง งานนโยบายเร่งด่วน งานภาคีเครือข่าย และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอสุไหงปดี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันสำคัญของชาติไทย ซึ่งตรงกับวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กิจกรรมจิตอาสา ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ณ คลองสุไหงปดี บริเวณวัดประชุมชนธารา หมู่ที่ หก ตำบลสุไหงปดี อำเภอสุไหงปดี วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอสุไหงปดี ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิตปี สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาโลหิตให้แก่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และโรงพยาบาลสุไหงโกลก เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในพื้นที่ ณ ห้องประชุมอำเภอสุไหงปดี